สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อยู่ Poland วันที่2นะคะ อันนี้เรามาดูดีกว่าว่าวันนี้เรากินข้าวเที่ยงกับอะไร พี่เฟสกลางคืนเรากินข้าวร้านอาหารนะคะ เช้ามาเราก็ไปกินสตาร์บัคนะคะ กลางคืนเราก็ไปกินร้านอาหารอยู่หรูดูดีมาก เรามาดูมื้อกลางวันกันค่ะ ขนมจีน มีคนทำขนมจีนมาส่งถึงหน้าโรงแรม อะไรจะดีเยี่ยงนี้ เป็นพาเมล่าช่างเลิศนะคะ คุณผู้ชม ส่งของกินกันถึงที่เลยค่ะ นี่นะคะ เป็นพี่ที่น่ารักมาก พี่เขาถามว่าอยากกินอะไรละน้อมศรี น้อมศรีบอกพี่หนูอยากกินน้ำยาตีนไก่มาก เออจัดมาวะพอตื่นเช้าขึ้นมา ก็เนี่ยนะคะ หลังกลับจากช้อปปิ้งมาพี่เขาก็ส่งน้ำยาตีนไก่มาให้กินเลยทีเดียวขอบคุณนะคะ คนทำให้กินน่ารักที่สุดโอ้ยน้ำลายไหล ไปแล้วค่ะคุณผู้ชม MY เป็นวันหยุดที่perfect มากขอบอก